ระยะที่ผมจะยิงอยู่ที่สิบเมตรพอดีนะครับแล้วก็มีเป้าค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะครับเอ่อแล้วก็ผมจะยิงแล้วก็จะเทสระหว่างมีเลเซอร์กับไม่มีเลเซอร์แล้วก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ผมเพิ่งติดตั้งเลเซอร์เสร็จนะครับประมาณคร่าวๆนี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวจะได้ตั้งเลเซอร์ไปตามด้วยนะครับว่ามันออกซ้ายออกขวาเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมติเราติดตั้งเลเซอร์เสร็จแล้วนะครับที่ตัวปืนชุดนี้นะครับเอาตัวลูกลูกกระสุนนะครับใส่ที่ตรงบ้านผู้เรียกตัวผ้ารองตัวนี้นะครับใส่ให้มันอยู่ตรงกลางๆ ดึงเข้ามาสวมนะครับระหว่างขาไกคู่แบบนี้ฮะ พอเรากดกดที่ไกปืนเนี่ยนะตัวไกถามก็จะอ้าออกมันก็จะปล่อยไปนะครับ เอ่อเหยียบนะครับ เนี่ยให้ดังแบบนี้เลยครับก็แล้วนะฮะเสร็จแล้วเราก็ยิงใส่กล่องกระดาษใส่ต่างๆนะครับ ผมยิงด้านขวาก่อนเอ่ออยู่ด้านนี้นะฮะอันนี้เป็นกล้องหน้า นะครับ นะครับโอเคนะครับ เป้าใหญ่หน้านะครับ เดี๋ยวไปดูเป้าเล็กๆกันบ้างนะครับเมื่อกี้เป็นเป้ากระป๋องนะครับ เป้าก็จะเล็กลงประมาณก็คือเป็นไข่ไก่นะครับระยะนี้ถือว่าระยะหวังผลปกตินะครับ ที่ที่คนส่วนใหญ่ที่เราจะยิงกัน เออเป็นเศษไม้นะครับเล็กๆนะครับโอ้โห ได้ลูกปืนคืนด้วยมาถึงนี่เลยนะครับ แรงมากครับตัวสไลด์นะครับทำไมต้องสไลด์นะครับ เหตุผลเพราะว่ายางมันแข็งมาก ขึ้นยางด้วยมือไม่ได้ดึงดึงเข้ามาสวมที่ไกไม่ได้มันจะต้องดึงกับลูกอะไรต่าง พอพอมันออกแบบยางแข็งปุ๊บนะครับก็จะเอาลูกใส่ง่าย นะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบดันออกนะครับ เพราะว่าเราก็ลงไปล็อก แบบนี้ให้ไหมก็เลยออกแบบคู่นแบบนี้ทันสมัยดีนะครับ เอ่อ บอลเล็กๆนะครับขวามือนะครับ นะครับโอ้โห นะฮะถ้าเราตั้งเลเซอร์มันก็จะง่ายขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นผมยิงเป้าเล็กนะครับเป็น ตัวไข่ไก่นะไข่ไข่ไก่ปลอม <laughs> นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทสแบบที่มันไม่ต้องมีเลเซอร์แล้วก็แบบมันก็ยิงแบบ จะง่ายกว่าหน่อยนะครับ นะครับ โอเคนะครับอันนี้อันนี้เป็นแบบเลเซอร์ แล้วถ้าแบบไม่มีเลเซอร์เล็งยังไงบ้างนะครับโอเคมันง่ายไปแล้วนะครับถ้ามีเลเซอร์นะครับ เป็นแบบนี้ ตัวที่เห็นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะมีโปรอยู่ประมาณสามสิบท้ายสามสิบกระบอกนะครับจะอยู่ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ผมจะยิงให้ดูก่อนคุณพี่ถ้าไม่ไหวไม่อยากจะดูตอนยิงนะว่ายิงไงบ้างรีรีไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเขาไปดูกันโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงแบบหมดนี่ <laughs> เอาลูกใส่แล้วก็ยิงรัวๆไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะถูกไหม นะครับ ผมเล็งนะครับใช้เท้าเหยียบก่อนนะครับปึ๊บ วิธีเล็งนะครับเล็งของผมนะครับ ผมจะตรงขาไกลคู่จะมีตรงผ้าเราอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับเป้าหลังอยู่ตรงนี้ส่วนด้านหน้ามันเป็นง่ามนะครับ ด้านง่ามอยู่ข้างบนแล้วก็เล็งลงมาสักสายสองมั้งนะฮะลงมาสักสองสายก็มันจะอยู่ประมาณนี้ พอเรากะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยค่อยดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะครับเนี่ยมันยังลงล่างอยู่โอเคส่วนเราคิดเท่านี้มันลงล่างเราก็เล็งขึ้นเอาหน่อยบวกเอาหน่อยนะครับ ไป ขอลูกรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ถูกไม่ถูกบ้างเพราะว่ามันเล็งเอ่อใช้การเล็งเล็งตาตาเปล่านะครับ นะครับ นะฮะพอลูกแรกปุ๊บ มันลงล่างผมก็เล็งเผื่อไปอีกหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นในการสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการที่มันไม่เอาเปรียบสัตว์ <laughs> มากมายเกินนะครับเท่านั้นเอง นะโอเคใส่ลูกนะครับเอาเล็กมากเดี๋ยวเอาด้านนี้แล้วกันนะครับเอ่อเศษไม้ด้วยมันจะได้ดังๆหน่อยนะครับ ทางน่าจะเห็นนะโอเคครับ เอาตรงกลางนี่แหละนะฮะ นะครับ เป็นไม้ที่ทำนะครับมันเหลือๆเป็นเศษนะครับ แตกเลยนะครับ โอเคยิงหมดแถวนี้นะครับ นะครับ เป็นงานที่สะดวกสบายมากเป็นปืนชนิดใหม่นะครับแล้วก็ทันสมัยนะครับเรางานค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะละเอียดด้วยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ทันสมัยเพราะหนึ่งก็คือใช้เหล็กเอ่อเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ไม่เป็นสนิมใช้สแตนเลสได้ไหมไม่ได้ตัวรูดเอ่อตัวงานตัวนี้นะครับสแตนเลสเนี่ยมันจะด้านข้างมันจะเป็นขอบคมมากพี่ ขอบคมแล้วมันเหยียบไม่ไปไม่ลื่นนะครับตรงขอบสันเนี่ยมันจะมันจะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยนะครับไม่ได้ เหล็กกัลวาไนซ์มันจะเป็นมนๆหน่อยนะครับ ลื่นไม่มีปัญหาแล้วก็ถือว่าพอดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆมันแตกแรงมาก <laughs> พี่ ยิงระดับได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ร้อยเมตรก็ยิงได้พี่ร้อยเมตรผมก็ยิงบ่อยมากนะครับผมก็ เอ่อเล็งขึ้นเอาเล็งกะสมมติเราเล็งร้อยเมตรเราก็เล็งเผื่อขึ้นเอานะครับ นะครับ แตกหมดเลยนะครับที่เห็นเนี่ย ใส่ลูกฟึบนะครับ เหยียบลงนะครับเท่านี้ สะดวกมากนะครับ นะครับ โอเค อันนี้ยิงไข่ไก่นะครับ ใช้ในการกล่าว นะฮะ อันนี้ผมยิงเป้าที่เป็นช้อนอยู่ตรงกลางนะครับพอเห็นไหมก็โดนนะครับปกติดีนะครับ เอาไว้ฝึกฝนฝึกสมาธิก็ได้ให้เด็กๆแรงต่างนะครับแนะนำก็คือใช้แว่นตาหน่อยป้องกันการสะเก็ดนะครับ การลูกอะไรต่างที่มันกระเด็นนะ เอาตัวไหนดีนะเอาด้านนี้แล้วกันนะครับ นะครับโอ้โหดังมาก โอเคนะครับถือว่าลงตัวดีนะครับเดี๋ยวแถมอีกเม็ดนึงไปเดี๋ยวนัดนี้เสร็จแล้วไปดูด้านในกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ส่วนเรื่องความแม่นผมให้คะแนนเรื่องเรื่องปืนหนังสติ๊กนะครับผมให้คะแนน เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องเรื่องงานสไลด์นะครับ หนึ่งเรื่องง่ามด้วยนะครับเหยียบไปล็อกปุ๊บอยู่กับที่แล้วก็ตัวไกปืนเป็นไกสแตนเลส นะ ยางเป็นระเบียบดี ยางมันจะไม่มั่วแล้วกันนะยางมันจะเป็นระเบียบเส้นใครเส้นมันอะไรต่างๆจะอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้หลายเส้น ถ้ามันใช้ถ้ามันใช้ข้างละเส้นเหรอนะครับ มันมันก็จะต้องตึงมากๆมันถึงจะต้องแรงใช่ไหมแต่ว่ายางหลายเส้นนะครับ ถ้าเกิดผมถอดออกมานะครับสักแปดเส้นเหลือแค่สองเส้นมันก็ตึงไม่มากนะครับเห็นไหมมันก็ยังหย่อนอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อแต่ละเส้นมันมันช่วยช่วย support กันนะครับ ก็อยู่ได้นานมากยางก็จะไม่ขาดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตึงจนสุดแต่ละเส้นเลยนะครับแต่มันแรงเพราะมันหลายเส้นนะครับ เอาตัวไหนดีนะครับตัวเบ้าบนนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเอ่อ ปรับหน้ากล้องไปด้านหลังก่อนนะครับสวัสดีครับ เอ๊ะมันกลับด้านไปด้านไหนได้ไหม มันจะ เดี๋ยวขอ stop ไปแป๊บนึงครับ โอ้โหดึงออกแล้วแป๊บนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาตัวชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดแว่นตาแป๊บนึง อันนี้สดๆอยู่นะครับ สายตาสั้นนิดๆตัวนี้เป็นเบอร์เอ่อเป็นเบอร์เจ็ดที่ผมเอามารีวิวนะครับชุดนี้ เนี่ยเป็นเบอร์เจ็ด จะมีอยู่ในกลุ่มคุณพี่เลือกเอานะครับมีตาไม้ด้านนี้แล้วก็มีตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิด นะครับ เนี่ยฮะชุดนี้ไปไปอยู่ในข้างในเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเอาไปวางรวมแป๊บนึงนะครับ วางก่อน อันนี้ผมจะจัดโปรนะครับคุณลูกค้าดีอย่างก็คือผมทำอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งก็คือไม่ต้องได้ซ้ำกันเลย เราเลือกเราคุณพี่จะเลือกเอาตัวไหนก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแบบว่า เอ่อเอามาสุ่มเอาแรงต่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเคยางเรียบร้อยนะครับ ครับอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวจะมีตั้งแต่หมายเลขนะครับพอดีตัวนี้ผมทำทำเพิ่ม <laughs> มีตัวหนึ่งหมายเลขศูนย์แล้วก็มีหนึ่งนะครับไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขยับไปด้านนี้ นะครับถัดไปแล้วก็จนไปถึงแล้วก็มีตัวที่มันแรงมากกว่านี้จะเป็นแถบอยู่ด้านนู้นนะครับตัวนู้นเป็นช่วงชัก ช่วงชักแปดสิบแรงมากกว่านี้หน่อยนะครับความเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงกว่าตัวที่ผม ที่ผม test อีกแล้วก็ยังมีตัวที่รอประกอบอยู่นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับทีมงานหยุดสักวันหนึ่ง โอเคนะครับส่วนผมถ่ายทำนะครับจะได้รู้วันนะครับวันนี้ผมโปรวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกนะครับหกสิบหกส่วนเรื่องเบอร์โทรผมนะครับถ้าเกิดสนใจก็คือทักไลน์เบอร์นี้เอา ศูนย์ เก้า แปดแล้วก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปดนะครับทักไลน์เบอร์นี้นะครับมันจะได้เห็นภาพหมดเลยหรือว่าส่งข้อความมาทำเบอร์โทรก็ได้นะครับหรือจะโทรก็มาเป็นเบอร์นี้ครับ โทรไม่ติดก็โทรซ้ำหน่อยนะเดี๋ยวผมว่าผมโทรกลับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปด นะครับเดี๋ยวผมจะโปรนะครับไปทั้งหมดเลยปะไปดูด้วยกันเลยนะครับ ส่วนตัวเลเซอร์นะครับชุดนี้นะครับผมโปรให้อยู่น่าจะเป็นมีอยู่สามสิบห้า สามสิบห้าอัน นะครับเอ่อตัวเลเซอร์นะครับ เนี่ย เลเซอร์แสงเขียวนะครับแสงมันจะไม่เหมือนกับพระอาทิตย์ก็คือเรามองเห็นตอนกลางวันนะครับขณะที่แดดแรงๆก็มองเห็นนะครับเห็นได้ปกติตามสายไฟอย่างนี้เห็นหมดนะครับ ถ้าเป็นแสงแดงมันจะเข้ากับตัวพระอาทิตย์ เอ่อตัวแสงเขียวหัวมันจะใหญ่กว่าเลนส์เอ่อเลนส์แสงมันนะครับมันจะใหญ่กว่าก็เรื่องเรื่องความสว่างก็ โอเคนะครับมีทุกวันนะครับติดหมดแล้วครับเนี่ยที่กด เนี่ยสุ่มติดไปเลยนะครับ มีแท่นชาร์จให้นะครับมีอุปกรณ์ให้ให้ครบหมดมีตัวยึดอุปกรณ์ต่างๆให้นะครับส่วนตัวเลเซอร์คุณพี่จะเอาเพิ่มนะครับผมลดเหลือห้าร้อยบาทนะครับจะมีแท่นชาร์จ เอ่อแล้วเป็นตัวใหม่ด้วยจะเป็นฐานก้อนใหญ่นะครับ ฐานรุ่นรุ่นใหม่มันถอดออกไหมนะครับ โอเคถอดได้อยู่นะครับ จะมีประแจให้แล้วก็มีตัวฐานให้นะครับล็อกติด กับตัวปืนชุดนี้นะครับไปดูฐานก้อนใหม่เป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับเนี่ย ถ้าเรามีไฟฉายตัวเดิมก็คือใช้ฐานตัวเดียวกันนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วแต่ก่อนมันจะเป็นก้อนเล็กๆเท่านี้นะฮะ ประมาณนี้เองประมาณสักสี่ห้าเท่าได้เล็กกว่านี้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็วางใจได้เวลาขึ้นเขาอะไรต่างๆก็มันอยู่ได้นาน ผมโปรวันนี้นะครับตัวเบอร์ศูนย์มีตัวเดียวเป็นไม้สัก ส่วนช่วงชักผมทำลดมาพิเศษผมทำช่วงชักอยู่หกสิบ หกสิบห้าเซน ตัวที่ผม test เมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นตัวยางแดงแบบนี้นะครับช่วงชักเจ็ดสิบสองเซนพอดีนะครับคุณไม่จำดีๆดีๆนะครับ ตัวยางแดงเวลาผมสั่งตัวง่ามตัวไกปืนเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็น เขาก็จะมียางตัวนี้ชุดนี้เข้ามานะครับ เสร็จแล้วช่วงชักเนี่ยถ้าเกิดเราทำสักหกสิบ หกสิบห้าต่างๆนะครับเขาก็จะเบาไปนะครับบางทีเอาไปสายล่างต่างๆไปยิงไม่ไหวถ้าเกิดเราตึงเกินไปนะครับมันหัวยางเนี่ยก็จะขาดจริงๆมันมันยิงไปได้ถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกมันยืดไปได้อีกนะครับ แต่หัวยางคุณพี่นะครับมันจะไม่พอดีเกินพอดีไป เจ็ดสิบสองพอดีเป๊ะครับความแรงก็พอดีพอดี ส่วนตัวนี้ผมใช้ยางใหญ่นะครับ ผมตัดเองทำเองนะครับเพราะฉะนั้นก็พอดีเลยแล้วก็ใส่ในรถอะไรต่างๆก็สะดวกดี ผมโปรให้นะครับ ตัวนี้เป็นยางใหญ่จะเป็นไม้สักเบาลงมาหน่อยนะครับไว้ใช้งานต่างๆนะครับจะไล่ต่างๆราคามีตัวเดียวนะครับผมโปรให้ สองพัน บาท ไม่มีตำหนินะครับเป็นอุปกรณ์ ตัวพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ สองพัน รวมเลเซอร์ให้นะครับฟรีทั้งเลเซอร์เลยแถมเลเซอร์ให้ตัวนี้นะครับส่วนตัวสั้นตัวมินินะครับเหมาะกับในบ้าน มีกระโจมมือติดเข้ามานะครับคุณพี่ไม่ชอบกระโจมมือก็ก็หมุนน็อตสกรูน็อตออกครับสองตัวแค่นั้นเอง แต่ว่าการใช้งานปืนสไลด์นะครับห้ามเอามือจับกับตัวรางนะครับ ป้องกันการลูดลั่นอะไรต่างๆนะครับ อันนี้อันนี้เราเราเน้น safety ทำ safe กันลั่นให้ ตัวนี้ เอ่อ ตัวปืนผมลดให้ลดให้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับมีกระบอกเดียวตัวสั้นตัวมินิช่วงชักสามสิบห้าเซนยาวโดยรวมห้าสิบห้าเซนนะครับ เลเซอร์จะเอาคิดเพิ่มลดให้ก็คือเหลือตัวละห้าร้อยนะครับตัวเลเซอร์แยกให้เลยจะเอานะครับ ส่วนตัวนี้ให้ สองพัน แล้วก็มาตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับจะเอาเลเซอร์ก็คือห้าร้อย ตัวนี้ เอ่อเบอร์สองจะเป็นช่วงชักสามสิบห้าเท่ากันแต่ว่าจะเป็นพันท้ายยาว เป็นไม้ประดู่นะที่เห็นนี่เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับงานสวยด้วยนะครับสะดวกเอาไว้ติดไว้ในโรงในรถต่างๆนะในวงในบ้านเพียงไว้มันเล็กมากมันสั้นมากน้ำหนักโลนิดๆนะแต่ความแรงก็เท่าๆกับตัวที่ผมยิงนั่นแหละครับ เอ่อเรื่องราคานะครับ ผมให้ไปเท่ากันนะครับเท่ากับตัวสั้นนี้นะครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย เลือกเอาเลยแล้วกันจะเอาเลเซอร์เพิ่มก็บวกเอาครับห้าร้อยนะครับเบอร์สองมีตัวเดียวนะครับ นอกนั้นนะครับเป็นตัวมาตรฐานจะเป็นเบอร์สามนะครับมันจะพกพาพอดีพอดีเลยนะครับถูกกฎหมายด้วยนะครับเบอร์สามประมาณนี้นะครับ หน้าหลังอะไรต่างจะเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้เป็นเบอร์สามสวยนะครับ มีเบอร์สามมีเบอร์สี่ ดีอย่างนะครับคนที่ไม่ต้องนั่งรอด้วยนะครับสั่งที่ค่ายผมก็คือสั่งปุ๊บผมส่งให้เลยวันเดียวนะครับเอ่อหลังๆเราทำมาดีละ มีเบอร์สองมีเบอร์สามช่วงชัก เจ็ดสิบสองเซนเท่ากันนะครับ เบอร์สี่เอาคุณพี่ดูเอานะฮะเบอร์ห้า แล้วก็มีตัวเบอร์หก เบอร์เจ็ด รีบทักก่อนนะถ้าทักก่อนมันจะเป็นลูกค้าที่ได้ก่อนนะครับเบอร์เก้า แล้วก็จะมีเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบจะเป็นทรงเอ่อไม่มีรูไม่มีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นไม้เก่าหน่อยก็จะทึบลงมาหน่อยนะครับ เบอร์สิบเอ็ดที่ผมใส่เลเซอร์ ก็จะมีกระพี้ติดบ้างนะครับก็เรื่องธรรมดานะเหมือนเหมือนกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ผมอันนี้ติดตั้งเลเซอร์ยิงเรียบร้อยมันก็ มันปล่อยกระสุนแม่นครับถ้าเราตั้งได้ก็โอเคเบอร์สิบสองมีชิ้นเดียวนะครับ กำคอทำไม่ทันนะฮะกำคอลูกค้า ก็เป็นรอบๆนะครับเบอร์สิบสองเดี๋ยวมีชิ้นหนึ่ง เบอร์สิบสาม นะครับเบอร์สิบสี่ ก็เนื้อไม้เก่านะครับเบอร์สิบห้าอันนี้ราคาเดียวกันนะครับราคาตัวละ สองพัน รวมส่งฟรีค่าจัดส่งหมดนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นเบอร์ที่สิบหก สิบหกเป็นไม้เก่านะครับไหนลองไปดูอีกด้านหนึ่งเป็นไงบ้างนะครับ ด้านนี้ก็เป็นเนื้อไม้แดงๆเลยนะครับบางท่านก็ชอบแบบ เอ่อสองสีนะครับไปดูเบอร์สิบเอ็ดใหม่แป๊บหนึ่ง ด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างเงี้ยก็มีเสน่ห์ดี บางท่านบอกว่ามีแก่นล้วนเกินไปนะมันจืดไปนะครับต้องมีผสมบ้าง มีเบอร์สิบเจ็ดนะครับ กระบอกละ สองพัน นะครับรวมส่งเลยมียางให้สองชุดมีลูกให้หนึ่งร้อยนัด ติดขากล้องแบบนี้ให้ทุกชิ้นนะครับไม่มีนะพี่ตัวขากล้องนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ เอ่อมีเบอร์สิบแปดนะครับ มีเบอร์สิบเก้าให้ราคาเดียวกันนะครับ เบอร์สิบเก้ามันติดมามันมันมีกระพี้เยอะเกินนะฮะ ก็ตีเป็นราคานี้เลยมันก็จะแรงมากกว่านะราคา สองพัน ครับชุดนี้ สิบเก้าถัดไปอีกจะไปดูตัวท็อปกันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีเบอร์ยี่สิบนะครับเนื้อไม้แก่นมากพี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ไปดูว่ามันมันมันมืดนะฮะมันมองไม่ค่อยชัดลองดูว่าแดดแรงๆเป็นไงบ้างนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ผมโปรนะครับปกติ สองพันเก้าร้อย นะครับ รอบนี้ผมโปรเหลือ สองพันห้าร้อย สำหรับตัวท็อปจะบ้าพลังหน่อยก็เล่นด้านนี้ แบบนี้ครับตัวยาง มันแตกต่างยังไงบ้างก็คือยางชุดนี้เขาจะใช้ยางขนาดหกมิลนะครับโดยปกติตัวที่ผม test นั้นจะใช้ยางสี่มิล สี่มิลตัวนี้จะเป็นหกมิลนะครับใหญ่กว่าแต่มันจะเป็นแปดเส้นตัวนั้นจะเป็นสิบเส้นความแรงก็แรงต่างกันถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะหนึ่งเรื่องช่วงชักด้วยครับ ตัวนี้ช่วงชักจากหัวง่ามนะครับไปถึงไกลอยู่ที่แปดสิบเซน ก็ชอบแรงๆก็เล่นด้านนี้นะครับถ้าชอบว่ามันเทอะทะหน่อยเล่นพอดีพอดีก็ตัวนั้นผมโปรเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับมีเบอร์ยี่สิบมีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันเหมือนกันเลยมาถึงนี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ถัดมา มีทรงกำคอมีตัวเดียวมียี่สิบสี่นะครับเอ่อเป็นกำคอล่องแก้ม เป็นยางแล้วแต่ชอบนะครับเหมือนเหมือนกันเลยยางจะเป็นยางเขียวยางส้มนะครับ มีเบอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับมีตาไม้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็มีตาไม้นะครับ บางคนก็ชอบนะครับเอ่อ หากินหมาแล้วมั้งนะครับมีตาไม้ค่อนข้างมีตรงนี้ด้วยนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อย โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยคุณพี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็เทสบ่อยๆถ้าคุณพี่กดติดตามเนี่ยมันจะมันจะมีเตือนบอกนะครับจะได้ทันเขา ลูกค้าบอกทำไมไม่ไม่แจ้งเตือนไม่ทันนะเพราะว่าไม่ไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับคุณพี่ เวลาผมโปรอะไรต่างๆคุณพี่จะได้เห็นก่อนนะครับบางทีมันจะจะได้เลือกก่อนนะครับบางทีเราเลือกทักเข้ามาช้าแล้วมันจะจะไม่ว่างนะไอตัวตัวหมายเลขที่เราชอบนะครับ ผมล่ำลาแล้วนะครับผมถ่ายทำให้ดูนะครับคุณพี่ลองรีดูเอา วันที่ยี่สิบแปดเดือนหกนะครับวันนี้นะครับผมถ่ายทำก็น่าจะประมาณ บ่ายสองโมง เอ่อศูนย์เก้าแปดนะครับศูนย์แปดเก้า แปดหกแปดแปด ลองรีดูนะครับการใช้งานผม รีวิวคลิปนี้ก็ถือว่าเต็มๆนะครับตั้งแต่การตั้งเลเซอร์การยิงการเล็งยังไงบ้างนะครับ ขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วครับโอเคฮะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อถ้าถูกใจนะครับขอบพระคุณครับ